ใน2เปโตรบทที่3ข้อ18 เปโตรได้ลงท้ายจดหมายฝากของเขา ด้วยการสั่งให้คริสเตียนเจริญขึ้นในพระคุณของพระเยซูคริสต์และรู้จักพระองค์มากขึ้น การรู้จักพระเยซูคือการมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น และการเจริญเติบโตขึ้นในพระคุณคือการเข้าใจพระคุณของพระเยซูคริสต์มากขึ้น เข้าใจว่าพระองค์ได้ทำอะไรเพื่อเรามากขึ้น นั่นก็คือเข้าใจข่าวประเสริฐของพระองค์มากขึ้น ดังนั้นการเจริญขึ้นในพระคุณ คือการเติบโตในความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ ผ่านความเข้าใจข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์มากขึ้นมากขึ้น นี่เป็นประเด็นหลักที่ทิม เคลเลอร์นำเสนอในหนังสือสร้างใหม่โดยข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนเท่านั้น แต่ข่าวประเสริฐมีความสำคัญสำหรับเราซึ่งเป็นคริสเตียนมานานแล้วด้วย ข่าวประเสริฐเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าใช้ในการเปลี่ยนแปลงเรา ในการช่วยให้เราเดินในทางของพระองค์ และช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับองค์พระเยซูคริสต์ ผมเลยอยากเชิญชวนพี่น้องให้ออกไปซื้อหนังสือเล่มนี้อ่านนะครับ เพราะผมมั่นใจ ว่าหนังสือเล่มนี้ จะช่วยเสริมสร้างพี่น้องและเป็นพรต่อพี่น้องทุกคน ขอบคุณครับ